สาธุ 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 วันนี้วันดี สีสีมงคล วันจันทร์ ณ มหาเสน่ห์ ณ มหานิยม มาลงนะหน้าทอง เชิญองค์ครูบาอาจารย์ องค์เทพเทวา ปู่พญานาคราช พ่อนาคาแม่นาคี จงมาประทับสู่หุ่นสู่ร่าง ลูกศิษย์ลูกหาคนนี้ด้วยนะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะพะกะตะปะจะขะ นะเมติ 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 เงินทองไหลมาเทมา มั่งมีสีสุข สาธุ สาธุ พ่อปู่แม่ย่า ด้วยนะโมพุทธายะ จงมาประสิทธิ จงมาประสิทธิ จงมาประสิทธินะ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่นารอดพ่อพญาครุฑลงนะหน้าทอง มหาเสน่ห์ สาธุ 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 นะดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สาธุ สำหรับพ่อพญาครุฑ